สวัสดีครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า คนที่ทำหน้าที่สำคัญอย่างการตัดสินคดีความต่างๆ ในบ้านเราเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์อะไรกำกับดูแลอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เปรียบเสมือนเป็นคู่มือของผู้พิพากษา หรือก็คือกฎหมายที่วางระเบียบให้กับบุคลากรฝ่ายตุลาการของไทยกันครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากบนสไลด์นี้เลยนะครับว่า เอ๊ะ ผู้พิพากษามาจากไหนกันแล้ว แล้วท่านต้องปฏิบัติตามกฎอะไรบ้าง คำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันอยู่ในกฎหมายฉบับหนึ่งที่เราจะมาค่อยๆ ดูกันในวันนี้ครับ นั่นก็คือ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมครับ และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะค่อยๆเดินทางไปตามเส้นทางอาชีพของผู้พิพากษาท่านหนึ่งเลย ผ่าน 5 หัวข้อหลักๆ ด้วยกัน ตั้งแต่ภาพรวมของกฎหมาย ไปจนถึงว่าท่านเป็นใคร มาจากไหน มีวินัยจรรยาบรรณอย่างไร และสุดท้ายคือการสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ครับ เอาละครับ ในส่วนแรกเรามาดูกันก่อนเลยว่า เป้าหมายหลักๆ ของกฎหมายฉบับนี้คืออะไร ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ นะครับ หัวใจของกฎหมายฉบับนี้ก็คือการสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมาครับ ตั้งแต่การคัดเลือกคนเข้ามา การเลื่อนตำแหน่ง ไปจนถึงเรื่องวินัยและการพ้นจากตำแหน่ง ทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าฝ่ายตุลาการของเรานั้นเป็นอิสระและน่าเชื่อถือนั่นเองครับ แล้วทีนี้คำถามต่อมาคือ ใครกันบ้างที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ว่านี้ กฎหมายเขาได้กำหนดกลุ่มบุคคลหลักๆ ไว้ 3 กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มแรกเลย อันนี้เราคุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นก็คือข้าราชการตุลาการ หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าผู้พิพากษานั่นแหละครับ ก็คือท่านที่มีอำนาจและหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีต่างๆ โดยตรง กลุ่มที่ 2 จะเป็นตำแหน่งที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆ ครับ คือ ดะโต๊ะยุติธรรม ท่านเหล่านี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยวินิจฉัยชี้ขาดในข้อกฎหมายอิสลามโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว และมรดกของพี่น้องชาวมุสลิมครับ และกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือข้าราชการศาลยุติธรรมครับ กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้นั่งพิจารณาคดี แต่ท่านเปรียบเสมือนเป็นฟันเฟืองที่สำคัญมากๆ ที่คอยดูแลงานธุรการทั้งหมดในระบบศาลเพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่ามีใครบ้าง คราวนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจมาก ว่ากว่าคนคนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้พิพากษาได้เนี่ย เส้นทางมันเป็นอย่างไร ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เรามาดูกันครับ ด่านแรกเลยก็คือเรื่องของคุณสมบัติพื้นฐานครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้มงวดมากๆ อย่างที่เห็นเลย ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี ต้องเป็นเนติบัณฑิตไทย มีประสบการณ์ทำงานด้านกฎหมายมาแล้วอย่างน้อย 2 ปี ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้น ให้ได้คนที่มีทั้งวุฒิภาวะ และประสบการณ์ที่พร้อมจะทำหน้าที่อันสำคัญนี้ครับ แค่มีคุณสมบัติครบยังไม่พอนะครับ หลังจากนั้นคือเส้นทางที่ต้องฝ่าฟันของจริงเลย ต้องผ่านการสอบคัดเลือกที่ขึ้นชื่อว่ายากมากๆ สนามหนึ่งของประเทศ แล้วก็ต้องไปฝึกอบรมในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาอีกอย่างน้อย 1 ปีเต็มๆ เพื่อเรียนรู้งานจริง ก่อนที่จะได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นผู้พิพากษาอย่างสมบูรณ์ครับ และเมื่อได้เป็นผู้พิพากษาแล้ว เส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพก็จะมีลำดับขั้นที่ชัดเจนมากครับ ลองดูตามตารางนี้นะครับ จะเริ่มจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษา แล้วก็ค่อยๆ สั่งสมประสบการณ์ไต่เต้าขึ้นไปเป็นผู้พิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์จนกระทั่งถึงตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายตุลาการ นั่นก็คือประธานศาลฎีกาครับ ทีนี้พอมีอำนาจหน้าที่อันยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย ก็ย่อมต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงตามไปด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นกฎหมายจึงได้วางกรอบเรื่องวินัยและจรรยาบรรณของผู้พิพากษาไว้อย่างเข้มงวดมากๆเลย และถ้าเราจะพูดถึงหัวใจสำคัญที่สุดของการเป็นผู้พิพากษาเนี่ย มันจะวนอยู่รอบๆ 3 คำนี้เลยครับ คือความเป็นกลาง ความซื่อสัตย์สุจริต และก็ความเที่ยงธรรม 3 อย่างนี้แหละครับที่เป็นเหมือนเสาหลักเป็นฐานของกฎเกณฑ์ทางวินัยทุกข้อเลย เพื่อจะรักษาความเป็นกลางให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ กฎหมายจึงขีดเส้นแบ่งชัดเจนเลยว่า ผู้พิพากษาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตำแหน่งทางการเมืองใด ๆ ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสส สว หรือแม้แต่การเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อครหา หรือความเคลือบแคลงสงสัยในความลำเอียงได้ครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ความเป็นอิสระนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การปลอดจากอิทธิพลภายนอกนะครับ แต่ยังรวมถึงระหว่างผู้พิพากษาด้วยกันเองด้วย กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ห้ามผู้พิพากษาคนหนึ่ง ไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงการพิจารณาคดีของผู้พิพากษาอีกท่านหนึ่งโดยเด็ดขาดครับ แล้วถ้าหากเกิดการทำผิดวินัยขึ้นมาล่ะ บทลงโทษก็จะถูกกำหนดไว้เป็นลำดับขั้นอย่างชัดเจนเลยครับ มีตั้งแต่เบาที่สุดคือการภาคทัณฑ์ หรือการตำหนิเป็นลายลักษณ์อักษร ไปจนถึงขั้นที่รุนแรงที่สุดคือการไล่ออกจากราชการเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสังคมให้ความสำคัญกับจรรยาบรรณของผู้พิพากษามากขนาดไหน มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ย่อมมีจุดสิ้นสุด เรามาดูกันครับว่าการดำรงตำแหน่งของผู้พิพากษานั้น จะสิ้นสุดลงด้วยเหตุผลอะไรได้บ้าง กฎหมายก็ได้กำหนดเหตุแห่งการพ้นจากตำแหน่งไว้ชัดเจนมากครับ ก็มีตั้งแต่เหตุตามธรรมชาติ อย่างการเสียชีวิต การลาออก หรือการเกษียณอายุเมื่อครบ 70 ปีบริบูรณ์ ไปจนถึงเหตุอื่น ๆ เช่น การถูกลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง หรือการถูกถอดถอนโดยวุฒิสภาครับ เห็นไหมครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโครงสร้างทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่การคัดเลือกคนเข้ามา การกำหนดวินัย ไปจนถึงการพ้นจากตำแหน่ง ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายที่สำคัญมากๆเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการปกป้องความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการ และที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า แม้เราจะมีโครงสร้างทางกฎหมายที่รัดกุมและเข้มงวดขนาดนี้แล้ว แต่มันเพียงพอแล้วหรือยังที่จะรับประกันความยุติธรรมที่แท้จริงได้ นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่และความท้าทายที่ระบบยุติธรรมของเราต้องเผชิญ และหาคำตอบกันต่อไปครับ